What do you mean God gave me two left feet?
ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมคะ
แต่ว่าห้ามงงค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร ประมาณเที่ยงนะคะ อาริฟโทรมาปลุกบิว แล้วก็ขึ้นแชทแบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูแทน แล้วทุกคนก็คงจะงงใช่ไหมคะว่าทำไมบิวถึงต้องเข้าไปกระโจนใส่เพื่อนของบิวนะคะ มันมีเรื่องอยู่ว่าก่อนที่เพื่อนของบิวนะคะ จะกลับประเทศ บิวได้กลับประเทศก่อน แต่ว่าก่อนหน้านั้นเพื่อนของบิวก็คือไม่โผล่หน้ามาให้บิวเห็นเลย
เพื่อนไม่รักอะไรแล้ว
แล้วก็ไม่ได้บอกลากันเลย ทั้งๆที่เพื่อนของบิวไม่ได้เรียนต่อที่มหาลัยนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนของบิวต่อมหาลัยอื่นค่ะ ซึ่งห่างจากมหาลัยบิวประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ นั่งรถ 2 ชั่วโมงถึง ซึ่งไม่ได้เจอกันเลยแล้วนางก็เรียนหนักมากทำให้บิวรู้สึกน้อยใจค่ะ เพราะว่าเวลาโทรไปก็ไม่รับสายเลย